สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2564 เวลา 9 โมงตรง นะครับมาพบกับ ท่านผู้ชมตามที่นัดไว้นะครับ คลิปเมื่อคืนนี้เราขึ้นว่าธกส.ก็แจกทองทุกวันพุธสัปดาห์ละ1 สลึง แล้วก็ท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นทองฟรีๆแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็นัดไว้ว่าวันนี้วันที่ 28 ธันวาคมนี่ 9 โมงเช้าจะมาทำคลิปให้ดู วิธีสมัคร รับทองฟรีๆ ทำยังไงครับ ก็มาตามนัดนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เกริ่นไว้ว่าธกส.เขาแจกสัปดาห์ละ1 สลึง และก็บอกวิธีว่าวิธีจะร่วมสนุกได้นั้น จะต้องเพิ่มเพื่อนกับ LINE ธกส. BAAC Family ก่อน นะครับจาก ทีนี้วันนี้ก็เลยมาบอกวิธีสมัครนะครับ เอาละครับวิธีสมัครเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับชมไปเรื่อยตั้งแต่ต้นจนจบจะได้ทราบรายละเอียดว่าเขาแจกยังไงเรามีสิทธิ์ได้รับยังไง ต้องทำอะไรดูไปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับธกส.แจกทอง1 สลึงทุกสัปดาห์ทุกวันพุธนะครับ ก็เริ่มเขาเริ่มมานานแล้วนะครับที่จริง แล้วก็จะหมดเขต 30 มีนาคม 2565 นะครับแจกทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ1 สลึง ทำนองนี้ต่อคนนะครับ แต่รู้สึกว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะแตกหลายคนอยู่นะ ครับ ก็ 30 มีนาคมจึงจะหมดเขตนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลแบบง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์เป็นเพื่อนกับธกส. BAAC Family นะครับ วิธีการที่จะได้ทองครับหรือว่าวิธีการเข้าร่วมโครงการ ก็คือท่านต้องเพิ่ม เพื่อน ทางไลน์นะครับ เพิ่มเพื่อน เป็นเพื่อนกับ LINE BAAC Family ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ส่วนใครที่เป็นเพื่อนกับ LINE BAAC Family ก่อนหน้านี้อยู่แล้วท่านต้อง ไม่ต้องกดเป็นเพื่อนใหม่ นะ ก็เลื่อนมาทำขั้นตอนที่ 2 ได้เลยขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ตอบแบบสอบถามนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราจะบอกวิธีสำหรับคน ยังไม่เคยเป็นเพื่อนกับ LINE BAAC Family เลยว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างจึงจะเป็นเพื่อนกับ LINE BAAC Family นะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนตอบแบบสอบถามเพื่อที่จะมีสิทธิ์ลุ้นทองนั้น เอาไว้อธิบายช่วงหลังตอนนี้จะอธิบายสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่เป็นเพื่อนกับ BAAC Family เขาจะเป็นเพื่อนกับ LINE ธกส. BAAC Family ได้อย่างไรดูครับ วิธีเพิ่มเพื่อนทางไลน์กับ BAAC Family ธกสนะครับทำได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 สแกน QR Code นะครับ วิธีที่ 2 เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line หรือ Line ID @BAC Family นะตัวหนังสือสีแดงนี่ครับ เอาวิธีที่ 1 ก่อนนะครับ วิธีสแกน QR Code ก็ในคลิปนี้เราจะมี QR Code ให้ในคลิปนี้นะครับ วิธีทำก็คือให้ท่านไปกดดูคลิปนี้ ทางโทรศัพท์ของเพื่อน กดดูโทรศัพท์ กดดูคลิปนี้ ทางโทรศัพท์ของเพื่อน นะครับ กดพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว ท่านก็กดหยุดค้างไว้ให้มันเห็น QR code ตัวนี้นะครับ เห็น QR code ตัวนี้ แล้วท่าน วิธีดูคลิปดูคลิปที่โทรศัพท์ของเพื่อนนะ ส่วนโทรศัพท์ของท่าน ท่านก็ต้องเข้าไลน์ส่วนตัว เพื่อเพิ่มเพื่อนโดยมากด สแกน QR code ตัวที่มีอยู่ในคลิปนี้ เป็นเพื่อนนะครับ หยุดตรงนี้ไว้นะครับ หยุดตรงนี้ไว้ แล้วก็มาสแกน QR code เป็นเพื่อนนะครับ ซึ่งวิธีจะสแกน QR code ก็จะบอกวิธี สำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลยก็ ต่อไปก็มา พอมาถึงขั้นตอนนี้ท่านก็หยุดคลิปไว้ เพื่อที่จะสแกน QR code กับโทรศัพท์ของเพื่อนของท่านนะครับ ทีนี้ท่านก็มาโทรศัพท์ของท่าน มาโทรศัพท์ของท่าน สมมติว่านี่เป็นโทรศัพท์ของท่าน ท่านก็เชื่อมต่อเน็ตนะครับ แต่ว่าท่านต้องมีไลน์ก่อนนะครับ ใครยังไม่มีไลน์จะสมัครไม่ได้นะครับ เพราะนั้นใครที่ยังไม่มีไลน์ก็ไปให้ลูกให้หลานหรือร้านโทรศัพท์ทำไลน์ส่วนตัวให้ก่อน ส่วนใครมีไลน์อยู่แล้วก็เชื่อมต่อเน็ตแล้วก็กดเข้าไลน์เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไลน์เสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักจะเป็นรูปบ้านและมีตัวหนังสือสีดำๆอยู่ตรงนี้ ดูตามลูกศรขาวๆชี้นะครับ กดเข้าไลน์แล้วก็มากดที่หน้าหลักนะครับ กดที่หน้าหลัก พอกดที่หน้าหลักปั๊บต่อไปก็มากดเพิ่มเพื่อนโดยกด จะมีรูปคนอยู่ด้านบนนี่ครับดูตามลูกศรชี้เลย จะมีรูปคนอยู่ด้านบนท่านก็เอามือไปกดรูปคนที่มีเครื่องหมายบวกนี่แหละครับตามลูกศรชี้นะครับกดรูปคนมีเครื่องหมายบวกปั๊บ เสร็จแล้วก็มากด QR code ตรงนี้ครับ เอามือมากด QR code พอกด QR code แล้วก็เห็นไหมครับเขาจะเตรียมสแกนเพื่อเพิ่มเพื่อนท่านก็เอาไปสแกนที่หน้าโทรศัพท์ ที่หยุดไว้ครั้งก่อนเนี่ย ที่หน้าโทรศัพท์คลิป ที่หยุดไว้ครั้งก่อนเนี่ยโดยคลิปดูจากโทรศัพท์เพื่อนนะครับ ท่านก็มาสแกนตัวนี้แหละครับมาสแกนพอสแกนเสร็จปั๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้มันก็จะมาเห็นตัวนี้ในไลน์ของท่านท่านก็กดเพิ่มเป็นเพื่อน กดเพิ่มเพื่อนก็แสดงว่าท่านได้เป็นเพื่อนกับธกส BAAC Family เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ จึงกดเข้าไลน์ธกส BAAC Family เพื่อตอบแบบสอบถามเพื่อชิงทอง แต่ตอนนี้เราจะพักขั้นตอน นั้นไว้ก่อน ขั้นตอน เพื่อที่จะกดตอบแบบสอบถามเพื่อชิงทองนะครับ เราจะบอกวิธีเพิ่มเพื่อน ด้วยวิธีที่ 2 ทีนี้ เมื่อกี้นี่ การเพิ่มเพื่อนกับ Line BAAC Family นะครับ เลือกทำวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าใครถนัดแบบสแกน QR Code ก็ทำเสร็จไปแล้วเมื่อกี้นี่ ก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวมาพูดคุยกันในช็อตต่อไปเรื่องการสมัครชิงทองฟรีๆนะครับ ต่อไป ก็จะบอกวิธีการเพิ่มเพื่อนกับ Line BAAC Family อีกวิธีหนึ่ง ก็คือเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นี่ครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line @BAAC Family นี่เขาทำกันอย่างไร ดูวิธีครับ กดเข้าไลน์นะครับ พอกดเข้าไลน์ปั๊บ ให้เอามือไปกดที่หน้าหลักครับ มันจะเป็นรูปบ้านและมีตัวหนังสือคำว่าหน้าหลักนะครับ ดูตามลูกศรชี้เลยนะครับ สีแดงก็เอามือกดตรงนั้น พอกดแล้ว ก็ไปกดเพื่อนๆก็จะเป็นรูปคนมีเครื่องหมายบวกครับ อยู่ด้านบนสุดตามลูกศรชี้ พอกดแล้วก็จะมี กลมๆนะครับ มีตัวหนังสือคำว่าค้นหาอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นกลมๆ ท่านก็กดตรงนั้นแหละครับ เขาเรียกว่ากดค้นหา ต่อไปก็มือไปกดคำว่า Line ID ให้เป็นปุ่มเขียวๆนะครับ เมื่อกด Line ID เป็นปุ่มเขียวๆแล้วก็พิมพ์ Line ID ที่เราจะเป็นเพื่อนใส่ ก็คือ @BAAC Family ครับ เสร็จแล้วก็กดค้นหาครับ กดปุ่มใสๆเพื่อค้นหา ก็จะเจอ รูปธกสแบบนี้ครับ B ตัวใหญ่ AAC Family แล้วก็เอามือกดปุ่มสีเขียวตัวหนังสือสีขาวคำว่าเพิ่มเพื่อนเอามือกดปุ่มแล้วครับ เพิ่มเพื่อนปั๊บเท่านี้ก็เสร็จ พอกดเพิ่มเพื่อนต่อไปตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแชทใครจะเข้าไปเลยก็ได้ หรือใครจะออกมาจากไลน์ก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นว่าเพิ่มเพื่อนกับ BAAC Family ธกสเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต่อไป เมื่อกี้ที่พูดมันยาวๆน่ะเป็นวิธีเพิ่มเพื่อนกับ Line BAAC Family คือหรือว่า Line ธกส เพิ่มวิธีใดก็ได้ขอให้เป็นเพื่อนกับ Line ธกส เสร็จแล้วต่อไปจะได้ชิงทอง ทุกสัปดาห์ ทุกวันพุธเขามีการแจกทอง ก็ต่อไปก็ต้องกดตอบแบบสอบถาม วิธีกดตอบแบบสอบถามครับทำดังต่อไปนี้นะครับ เอาละครับนี่สมมติว่าเป็นโทรศัพท์ของท่านนะครับเชื่อมต่อเน็ตนะครับท่านก็ กดเข้าไลน์นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับต่อไปนี้จะชิงทองแล้วนะครับกดเข้าไลน์ พอกดเข้าไลน์เสร็จแล้วเมื่อกี้นี่ท่านเพิ่มเพื่อนมี BAC Family แล้วในไลน์ของท่านก็จะมี B ไลน์ มีไลน์ธกส.เลื่อนหาไลน์ธกส.ครับ เมื่อเห็นไลน์ธกส. BAC Family แล้วก็กดเข้าไลน์ กดเข้าไลน์ธกส.นะครับ พอกดเข้าไลน์ธกส.เสร็จแล้วก็เลื่อนหาครับ เลื่อนไปเลื่อนมาจนเจอนี่เลย จนเจอที่เขา มีรูปภาพแบบนี้บอกว่าแจกจริงต่อเนื่องทุกสัปดาห์ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณนี่ร่วมกิจกรรมคลิกนะครับอันนี้เขาจะให้ท่านสมัคร รับชิงทองแล้ว ก็เอามือไปกดคำว่าคลิกนี่ครับ กดร่วมกิจกรรมหรือว่ากดคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะมาหน้านี้ ก็กด เริ่มทำแบบสอบถามครับ เมื่อกดเริ่มทำแบบสอบถามปุ๊บ ก็จะเด้งไปหน้า ก็จะมีคำถามให้ตอบอยู่13ข้อ เอาละครับเพื่ออยากได้ทอง1สลึงฟรีๆโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆท่านก็เริ่มตอบแบบสอบถามครับข้อ1เขาให้พิมพ์ชื่อนามสกุลของท่านเขาให้พิมพ์ชื่อของท่านลงก็พิมพ์ชื่อลงไปตรงนี้ครับ โดยไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ ไม่ต้องใส่นายนางนางสาวพิมพ์ชื่อเลย พิมพ์ชื่อลงไปเลย ยกตัวอย่างท่านชื่อรวยก็พิมพ์รวยลงไปเลยครับไม่ต้องบอกว่านายรวยไม่ต้องบอกว่านางสาวรวยอะไรทำนองนี้นางรวยไม่ต้องบอกพิมพ์รวยเลยนะ สมมตินามสกุลท่าน หลายล้านทำนองนี้ก็พิมพ์คำว่าหลายล้านเลยก็แสดงว่าท่านชื่อรวยก็พิมพ์รวยนามสกุลหลายล้านก็พิมพ์หลายล้านลงไปเลย ข้อ2ตอบ2ข้อแล้วนะครับเขาจะได้รู้ชื่อนามสกุลจริงๆของท่านนะครับ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างท่านเวลาท่านทำท่านก็พิมพ์ชื่อ ของท่านลงไปพิมพ์นามสกุลของท่านลงไป นะครับเสร็จแล้วข้อ3ท่านเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็มือกดปุ่มให้ขึ้นเป็นปุ่มสีเขียวก็ผ่านไปครับข้อ4ทีนี้ เอายกตัวอย่างที่เขาพิมพ์อยู่ในนี้เพศชายเขากดปุ่มเพศชายทำนองครับท่านเป็นเพศหญิงก็กดเพศหญิงได้ ต่อไปข้อ4ใส่วันเดือนปีเกิด ตัวอย่างใครเกิดวันที่1ก็กด01ก็มีเครื่องหมายทับ เดือนมกราก็01อีก2564ก็ทับไป นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างก็ท่านก็ใส่วันเดือนปีที่ท่านเกิดพศที่ท่านเกิดจริงๆลงไปก็เสร็จเป็นการตอบข้อ4ไปแล้วนะครับ ข้อ5ใส่เบอร์โทรศัพท์ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อท่านได้ข้อ6ชื่อจังหวัดที่ท่านอยู่ก็พิมพ์ชื่อจังหวัดลงไปเลยไม่ต้องพิมพ์คำว่าจังหวัดนะครับสมมติว่าท่านอยู่ยโสธรทำนองนี้ท่านก็พิมพ์ยโสธรเข้าไปเลยข้อ6ข้อ7พิมพ์ที่อยู่ ท่านอยู่บ้านเลขที่อะไรหมู่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรรหัสไปรษณีย์ ก็พิมพ์ลงไปในข้อ7ครับ ให้เสร็จให้ถูกต้องเพราะเวลาท่านได้ทองเนี่ยเขาจะ ส่งมาหรือเปล่านะหรือยังไง หรือจะติดต่อให้ท่านไปรับตามที่อยู่ ติดต่อมาทางที่อยู่ของท่านนะครับ เอาละครับนี่ข้อ7นะครับ ต่อไปข้อ8ง่ายมากเขาจะตอบเขาจะมีคำถามเป็นข้อข้อท่านจะตอบข้อไหนท่านก็มือกดปุ่มข้อคำตอบนั้นให้เป็นสีเขียวนะครับข้อ8เขาบอกว่าคุณจะสมัครสินเชื่อกู้ยืมจากธนาคารเมื่อ ก็มีวงกลมให้เลือกว่าต้องการไปเที่ยวหรือมีสิ่งของอยากได้ก็มีข้อให้เลือกว่ามีความจำเป็น โดยส่วนตัวไม่ชอบการกู้ หรือต้องการนำไปลงทุนเมื่อมีโอกาสใหม่ๆหรือท่านชอบข้อไหนท่านก็เอามือกดข้อนั้นเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างเราเลือกข้อนี้นะครับข้อ9เมื่อคิดถึงชีวิตหลังเกษียณคุณจะท่านชอบข้อไหนท่านก็เอามือไปกดให้เป็นสีเขียวนะครับข้อ9นี่ ข้อ10ก็เหมือนกันครับเขาจะมีคำถามข้อ10ท่านก็กดตอบข้อ11เมื่อต้องการใช้เงินคุณจะท่านก็เลือก เขาจะมีคำตอบให้เลือกท่านชอบข้อไหนท่านก็เอามือกดปุ่มนั้นกดปุ่มคำตอบให้เป็นสีเขียวครับข้อ12เขาก็ถามเมื่อคิดถึงบัตรเครดิตคุณจะ อะไรล่ะ ถ้า ท่านเลือกข้อไหนท่านก็เอามือไปกดปุ่มตรงนั้นให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เลือกข้อไหนก็ได้นะครับต่อมาก็ข้อ13ข้อสุดท้าย ข้อ13ข้อสุดท้าย ข้อ13เขาบอกว่าคุณอยากบอกอะไรกับธกส.ก็จะมีสี่เหลี่ยมให้ท่านพิมพ์อะไรลงไปก็ได้อยากบอกอะไรกับธกส.นะครับ ท่านก็พิมพ์ลงไปพอพิมพ์ลงไปปุ๊บมันก็จะมีสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ว่างๆแล้วบอกว่าข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดการให้บริการสำหรับแบบสอบถามนี้แล้วท่านก็เอามือไปกดปุ่มตรงนี้ให้เป็นสีเขียวและมีเครื่องหมายถูกปั๊บนะครับใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยอมรับและส่งคำตอบนะครับ กดยอมรับและส่งคำตอบก็เป็นว่าเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาบอกว่า ขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเรา ทันทีที่ขึ้นหน้านี้ขึ้นมาก็แสดงว่าท่านมีสิทธิ์ลุ้นทอง1 สลึงทุกวันพุธนะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับเวลาบ่ายโมงทุกวันพุธนี่เขาจะแจกทอง1 สลึงนะครับ เมื่อเขาแจกทอง1 สลึงเสร็จแล้วใครได้ทองเขาก็จะส่งเข้ามาในไลน์ให้ท่านได้ตรวจดูนะครับไลน์ที่ท่านเป็นเพื่อนเนี่ยครับ BAC Family ธกส.นี่แหละ นะครับ ถ้าท่านทำเสร็จแล้วท่านก็รอลุ้นทองทุกวันพุธท่านก็จะมีสิทธิ์ลุ้นทอง1 สลึงไปเรื่อยๆนะหมดเขต30 มีนาคม 2565 นะครับ เอาเราจะให้ดูยกตัวอย่าง ของสัปดาห์ที่แล้วเขาแจกทองใครได้นะครับ เวลา เวลาเราจะเข้าไปดูผลว่าทุกวันพุธใครได้ทองมีเราไหม ก็กดเข้าไลน์เหมือนเดิมครับเชื่อมต่อเน็ตก็กดเข้าไลน์ครับ กดเข้าไลน์นี้เลย พอกดเข้าไลน์ปั๊บก็มากดเข้าไลน์ BAC Family นะ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เขาก็จะเลื่อนหาเขาก็จะมีแจ้งรายชื่อผู้โชคดีประจำวันนะยกตัวอย่างครั้งที่แล้ววันพุธที่22 ธันวาคม 2564นี่เขาบอกว่า ผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่25เขาแจกมานานแล้วนะครับที่จริงเราเพิ่งมาทำคลิปให้ท่านดู ผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่25ก็คือคุณสิริพรทัศน ชัย สิทธินะครับเขาก็ใส่เบอร์โทรไว้ ให้เห็นข้างหน้านี่แต่ว่าเขาปิดไว้3ตัวหลังนะครับ ผู้โชคดี รับรางวัลสร้อยคอทองคำ1 สลึงก็คือคนนี้นะครับ เอาละครับถ้าท่านทำตามที่เราบอกตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นท่านก็ได้นะครับ ทอง1 สลึงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพียงทำตามขั้นตอนก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นทองนะครับ ทีนี้ครับ เขาไม่ได้แจกน้อยคนนะครับเขาแจกเยอะอยู่นะ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ย ยกตัวอย่างสัปดาห์ที่25เนี่ยครับ คือเมื่อวันพุธที่22 ธันวาคมนี่ รู้สึกเขาจะมีรายชื่ออยู่มีคุณประภาพรนนท์สกุลนี่ได้รับทองนะครับ โอ้ผู้โชคดีสำรอง หมายความว่าถ้าหากว่า ใครไม่ติดต่อ ทำตามขั้นตอนเพื่อยืนยันรับสิทธิ์นี่เขาจะเลื่อนคนที่ เป็นผู้โชคดีสำรองขึ้นมารับแทนนะครับก็มีคุณประภาพรนนท์สกุลคุณวิรัตคำบางคุณเกียงศักดิ์จำปาอูบคุณดารณีเขียวสลุง อันนี้คือผู้โชคดีสำรองนะครับ สำหรับผู้ได้รับรางวัลก็คือสัปดาห์ที่แล้วคุณสิริพรทัศนชัยสิทธินะครับ ทางธกส.เขาจะติดต่อแจ้งผลผู้โชคดีทางโทรศัพท์เป็นรายบุคคลเขาจะแจ้งให้ท่านทราบเป็นรายบุคคลนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ต้องยืนยันสิทธิ์โดยการแจ้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาทาง Line BAC Family ภายใน 30 วันหลังจากประกาศผล หากเลยระยะเวลาที่กำหนดจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับหมายเหตุผู้ที่ได้สิทธิ์รับของรางวัลจะต้องทำครบ จะต้องทำครบตามกติกาเท่านั้นของรางวัลไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้การตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นการสิ้นสุด เอาละครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมพอสมควรนะครับถ้าท่านดูคลิปไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบเมื่อดูหลายๆรอบแล้ว ก็ลองสมัคร ตอบคำถามง่ายๆดูครับ เสร็จแล้วท่านก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้นทอง ในวันพุธทอง1 สลึงอาจเป็นของท่าน ฟรีๆโดยไม่ต้องซื้อและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็น เศรษฐีไม่มีวันจน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน